แค่เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือน touchdown มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาวช้อนนี้ไม่ต้องสงสัยเรื่องของเรา No you got me oh my lovely yeah ช้อนที่ไม่ต้องสงสัย อยู่เท่านั้นที่หลงไหล ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรถ้าไม่เข้าใจ just feel the vibe มีเธอ right round the city ชีวิตนี้ต้องการอะไร Counting stars with you แค่เราที่รู้ You better come closer to me. Your face straight out of magazine Luxury girl sitting next to me ใครมาปลุกฉันที I'ma treat you like a princess from the palace of the prettiest ยกไปเลยขบวนรถพาเหรดแต่คงไม่พอเพราะเธอน่ะ priceless เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือน touchdown มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาวช้อนนี้ไม่ต้องสงสัยเรื่องของเรา No you got me oh my lovely yeah แค่ได้เจอหน้าเธอรู้สึกมัน touchdown ยิงกว่าสามแต้มเพราะผมนั้น knock out ลงไปไม่ได้ cause you make me up now ไม่เคยต้องแพ้ใคร and then you pop out Sorry baby ช่วยผมทีดีตาคู่นั้นนะ make me crazy ชอบเธอจนหมดใจอยากพิมพ์ทีทีเธอคงอยากตอบกลับว่าเฮ้ จี จี ทนเธอไม่ไหวเลยแล้วฉันทำไงเลย cause you're fire ร้อนเธอจะไม่เลยเธอที่ให้ตายเธอตีฉันให้ตายเลยแต่เธอมาครองและฉันก็ไปนอนเลย Get in the cool riding round my city Baby girl hop on my Maserati My rich car rolling baby all the money If love touchdown I found you baby แค่เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือน touchdown มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาวช้อนที่ไม่ต้องสงสัยเรื่องของเรา No you got me oh my lovely yeah แค่เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือน touchdown มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาวช้อนนี้ไม่ต้องสงสัยเรื่องของเรา No you got me oh my lovely yeah
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Touchdown
Touchdown เลยครับผม <chuckles>
เอ อไหนบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงไทย ทำไมชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษอะคะ
ก็จริงจริง Touchdown เนี่ยเป็นการทำแต้ม
อ่า
ในอเมริกันฟุตบอลครับผมเพลงไทยมีปนอังกฤษนิดหน่อย
อ่า ค่ะ
อาจจะ
อ่
อ่า
มีอังกฤษด้วยใช้คำเลยใช้คำนี้เข้ามาครับผม
า ใช่ แต่ว่าก่อนหน้านี้ซิงเกิลก่อนหน้านี้ก็เป็นเพลงจีนอีก
เออ
ภาษาจีนคือหลายภาษามากๆ
เออ
โนอึลโนอึลพูดได้กี่ภาษาเนี่ย
ครับ พูดได้จริง ๆ ที่คล่องเลยก็จะเป็น สาม ภาษาครับผม เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ไทยอังกฤษ
ครับ
แล้วก็ภาษาเกาหลีครับผม
อ่า
โอ้โห
ใช่ครับ
พูดภาษารักเป็นไหมคะ
เป็นครับ
ขอขอเกาหลีขอเกาหลีสักนิดได้ไหมให้แฟนๆนิดนึงได้ไหม
<chuckles> 여러분 사랑해요
เออสวัสดี
แปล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 ด้วย
ทุกคนครับรักนะครับ
เอ้
เขาให้ทุกคนเขาให้ทุกคน
ย ก็เราเป็นหนึ่งในทุกคนไงคะ
อ๋
เอ
พี่โจ
อ
อ
ภาษารักไง
รับ รับไปเต็มเต็ม
รับไปเต็มๆนะคะ แล้ววันนี้พูดถึงเพลง Touchdown หน่อย คือเข้าใจแล้วว่ามันเป็นแบบการนับแต้มใช่ไหม แต่ทำไมเราถึงเอาเรื่องของความรักไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ล่ะ
การ Touchdown คือการทำแต้มสูงที่สุดของอเมริกันฟุตบอลครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ
อ่า
เนี่ยผมมองว่าการที่เราเจอคนคนหนึ่งสมมุติเราเราเจอคนเนี้ยเท่ากับว่าชีวิตเราเนี่ยเหมือนการ Touchdown เลยก็คือแบบเหมือนเส้นชัยของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับการทำแต้มใช่ครับผม
สูงสุดแล้วอย่างนี้
งั้นส่งเดียเข้าประกวด
อ๋อ
เพิ่มแต้มให้น้องหน่อย
อุ๊ยอย่าผลักได้ไหมพี่โจ
แจ็คแจ็คไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ล้มแรงไปนะเดีย
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ล้มแรงไปเหรอคะ เออ แล้วก็ใน เอ็ม วี ก็เล่นเป็นนักอเมริกันฟุตบอลด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ป่ะ เราแต่งตัวแบบเต็มที่เลยใช่ไหม
ครับ
อยากเห็นนี่
โอ้ <chuckles>
โอ้ โหไหล่ใหญ่มาเลยอ่ะ
เออ
เป็นชุดของเขาเลยจริง
เออเออเออ
สงสัยช่วงนั้นออกกำลังกายหนักอ้าวไม่ใช่
ๆอ๋อ กล้ามโตเชียวนะลูก แต่อย่างเงี้ยคือใส่ชุดแบบเนี้ยมันร้อนไหม
ร้อนมากครับผม
วันนั้นเป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้
เล่าให้ฟังหน่อย
เบื้องหลัง
โอ้โฮจะบอกว่าวันนั้นน่ะคือเป็นหนึ่งวันที่รู้สึกว่าร้อนมากๆ
เป็นลม ครับ
เออ
อากาศรวมกับชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบหนาเนาะเพราะมันใส่ สองสาม ชั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่หนักด้วยร้อนด้วยคือแบบโอ้โฮวันนั้นคืออยู่กับชุดนี้ทั้งวัน
แล้วแล้วยังต้องมาเต้นอีกอ่ะถูกป่ะ
เต้นด้วย
ใช่ครับผม
เออ
แต่ภาพออกมาสวยนะ
โอ้ขอบคุณมากเลย
เออ
เอ
ครับ <chuckles>
อออกมาแบบดีเลย เป็นแบบ
เออ
ใช่ใช่
นักกีฬาเนาะ แล้วก็แบบบวกความเต้นเข้าไป แต่เห็นบอกว่าเพลงนี้ค่ะ Touchdown โนอึลเองก็มีส่วนร่วมด้วย ใช่ไหมที่มาของเพลง
ใช่ครับผม ใช่ก็คือจริงๆแล้วเพลงเนี้ย Produce by พี่เนครับผมพี่เน Nox ก็คือเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้แต่ว่าผมเนี่ยก็ได้หลังจากพี่เนได้ส่งเนื้อเพลงมาผมก็ได้มีการปรับแต่งเนื้อเพลงนิด
ค่ะ
อ
หน่อยก็คือแบบ
ื
ให้มันเป็นโนอึลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าพี่เนครับผมอยากเปลี่ยนท่อนนี้นิดหนึ่งได้ไหมใส่คำนี้แทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ม ยังไงอย่างท่อนไหนอย่างเช่นอย่างเช่น
เออเออความเป็นโนอึลมันเป็นยังไงไหนเล่าหน่อย
มันอยู่มันไปปรากฏตรงไหนเอ่ย
อ๋อ ก็น่าจะเป็นท่อนแรปก่อนเข้า Hook สุดท้ายครับผมที่แบบ Get in the coupe riding round my city อะไรอย่างเงี้
อ๋อ
เอา
อ๋อ
ยครับผมเป็นท่อนนั้น
เสริมเข้าไปแบบที่เราชอบใช่ไหมมันจะได้เวลาร้องแล้วแบบ
ใช่ ใช่ครับผม มันจะได้อาจจะดูเป็นตัวเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
เออ นะคะ เพราะฉะนั้นฝากเข้าไปด้วย
อ่า
ดูมิวสิกวิดีโอเพราะว่าน้องก็คือทุ่มเทในการถ่ายทำใส่ชุดก็ใหญ่ร้อน
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไปเต้นด้วย ถูกไหมคะอ่ะเดี๋ยวให้ฝากเพลงนี้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมทุกคนก็ขอฝากเพลง Touchdown ของ โนอึล ด้วยนะครับผมเป็นเพลงไทยเพลงแรกของ โนอึล เลยก็อย่าลืมเข้าไปดู เอ็ม วี นะครับผม เอ็ม วี น่ารักมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ
นี
อืมออนขนาดนี้ไม่ฟังไม่ได้แล้วล่ะ
่ อ้อนมาก ใช
<chuckles>
ดูวนไปดูวนไป
่ค่ะ ดูวนไปไหนอ้อนเป็นภาษาเกาหลีปิดท้ายอีกทีหนึ่ง
เออ 여러분 Touchdown 부탁하겠습니다. 감사합니다.
เออ
อืมโอปป้า
โน้ตโน้ตคนโน้ตคนโน้ตคน
อ๋อ
ซาลังอี
โน้ต
เอ
เออ
อซาลังเฮน่ารักจริงๆนะคะเอาวันนี้ขอบคุณโนอึลมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณมากเลยครับ
ซาลังเฮนะคะ
ะ
사랑해นะครับ
น่ารัก
น่า
<chuckles>
สุดๆไปเลย
รักจัง